ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map Stand นะครับ คลิปนี้ ลืมไปเลย มีอะไรบ้าง โอเค คลิปนี้ผมก็จะมา หาของโหดๆนะครับ หาของแร่ๆน่ะ อุ้ย อันนี้ระดับตำนานเลย อันนี้ก็ตำนาน อืม ผม part นี้ผมอยากทำกด ตัวกบอะ ผมไม่มีกบ แล้วเผื่อมันเป็นสามแขน อันนี้แวมไพร์ อันนี้ อะไรไม่รู้ แต่ผมไม่เอาตัวนี้แล้ว ว่าผมรู้สึกน่าจะกากเงิน เงิน เย่ เงิน เงินเกิดสองครั้ง เฮ้ย เงิน เงินเกิดสามครั้งว่ะ เงินเกิดรัวเลย ครั้งนี้ มา จำได้มาตรงนี้ อุ้ย ก็ หาเรื่อยๆนะครับ ตัดไปตอน เจอสแตน ตัวใหม่เลย เฮ้ย ปักไม่กี่ดอก ได้เนี้ย เวอร์โพชั่นไม่รู้เรียกถูกไหม เหมือนเป็นสตาร์แพลตินัม ผ้าพันคอขาว อืม น่าจะสวาริโดได้ ฉะนั้น ผม จะเอาไปหาแลกก็แล้วกัน ในเซิร์ฟปกติ หาแลกสตาร์แพลตินัมเดอะโว้ย รู้ชื่อแล้ว อุ้ย ใส่สวาริโดเนี่ย หาแลก หาแลก ตอนนี้คนเทรดแล้วเนี่ย ตัวตัวอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย ไหนจะมีคนหาแลกเนี่ย ตัดไปตอนมีคนจะแลกผมเลย คุณผู้ชม ไม่มีใครแลกผมเลยอ่ะ โอ้ ถือว่าไม่มีคนแลกผมนะครับ ไม่มี คนสนผมเลย ฉะนั้นก็ ฟาร์มไป อุ้ยลืมลืมเปลี่ยนสแตน no ตก อือ กลับมาอีกครั้ง นี้ป้ายเลย บอกเวลาเกิดเหรอ ใช่ บอกเวลาเกิดของ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ได้ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้เท่มาก อันนี้เท่จริง อุ้ยปามีดได้ด้วย โอเค ผมจะเก็บไว้นะครับตัวนี้ ฟาร์มต่อนะครับ โอ้ย ทำไมผมเป็นตัวนี้ น่ะทำไมผมเป็นนูบเนี่ย ไม่รู้ ค้าง โอเค หายบั๊กแล้ว ธนู ได้แล้วได้ พอได้เสร็จปุ๊บ ยำยำยำ แปดนาทีผ่านไปผมยังไม่ได้ของดีเลย ผมจะเลิกแล้วเนี่ย ว้าย ไปหาของดีกว่าอีก ผมเจอหน้ากากแวมไพร์ โอเค ผมจะลองใส่หน้ากากซ้ำหน้ากากแวมไพร์ จะเป็นยังไง โอเค อันนี้ ใส่ เฮ้ย จริงด้วย ผมว่าแล้ว โอเค อันนี้แหละ เอาไว้หาของ ที่เร็วกว่าเดิม ดีดีดี โอ้ย เผลอกด โอ้ย เผลอกดอีกแล้ว หน้าจอบั๊กเลย โอ้ ยี่สิบนาทีผ่านไป ผมยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย เจอแต่หน้ากากแวมไพร์ที่ ผมคิดว่ามันดีแล้วอะ โอ้ ของดีๆไม่เกิดเลยอะ โอ้ my god ดีโอดาเล่ ว้าว กว่าผมจะเจอ โอ้ my god อืม ผม ผมจะทำอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับ ขั้นแรก ทำอย่างนี้ แล้วขั้นที่สองคุณทำอย่างนี้ กด นี่ ได้ The World The World Over Heaven มาแล้ว มาทดสอบกัน ต่อยธรรมดาสิบ ต่อยรัวๆหก ต่อยแรง สี่สิบห้า แล้วเนี่ย เก้าสิบ โหดเกิน ถ้า F สวาวิโด อันนี้ ทุบพื้น อันนี้ฮิว โอเค แล้วก็ท่านี้ เคปามีดป้องกัน พุ่ง โหโคตรสูง มาสวาริโดกัน หุย หุย มีดค้างว่ะ ผมจะทำอย่างนี้ไปเลย ตาย อืม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บาย บาย